สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มักแนวแซ่บ สู่ผู้สู่คนเนาะครับ มื้อนี้ก็พวกก็ผมผู้บ่าวเฒ่าในรายการแนวแซ่บ channel เนาะครับ ครับบ่บ่ได้บ่ได้เฮ็ดดูหลายแต่ช่วงปีใหม่มา เพราะแต่เพิ่งได้เฮ็ดครับก็มาเฮ็ด เฮ็ดมื้อนี้ก็เฮ็ดบักหอย หอยนางรมเนาะครับ ครับหอยนางรมตัวใหญ่ๆ ครับก็มีพริกเผาเนาะครับ พริกเผาหอมเจียวครับ เจียวก็แจ่วซีฟูด ครับแจ่วซีฟู้ดครับ กับแจ่ว สองสองอย่างนี่แหละครับ แจ่วหวานหมอคือแจ่วซีฟู้ดนะครับกระถินเนาะครับก็มีผักซี่ผักหอมเนาะครับ ครับ ช่วงปีใหม่เด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนเป็น อาทิตย์บ่ครับ <laughs> สองอาทิตย์เนาะ ครับ ครับ มา ครับมากินนำกัน หอยนางรมเนาะครับหอยนางรมตัวใหญ่ๆเนาะครับ ครับ พริกเผา กินช่วงเที่ยงบรรยากาศนุก ครับ กระถินก่อน เจียวยังไงเจียว อืม ครับครับ สุดยอดครับ ช่วงเที่ยงเนาะ เอาทีนี้ก่อน อันนี้เอาเจียวซีฟู้ดตัวนี้ เจียวนี่ออกเปรี้ยวนำครับ ว่าต้องตักแจ่วก่อน นี่ หอยนางรมลง พริกเผา ครับพริกเผา อืม อืม ลืมใส่หอมเจียวนะครับ ใส่หอมเจียวลงไป เข้ากันดีขนาดครับ กระถินกับหอยนางรม ใส่แจ่วก่อน หอมเจียว กรอบๆอยู่ครับหอมเจียว อืมตัวยังตัวใหญ่ ใส่พริกเผาไว้ก่อนนะผม กระถินเนี่ย นี่ กระถินกับม้วนใส่แล้วนะครับ อืม แจ่วนี่ก็เด็ดครับ อืม นุ่มลิ้นขนาดครับ อืม พริกเผาก็หอมพริกเผาขนาดนะครับ เพราะว่าแจ่วเขียวนี่สิแซ่บกว่าอยู่ อืม คำถ่ายเนาะ เด็ดงามๆ อืม นี่ครับ บรรยากาศขนาด ช่วงไปเที่ยงๆ น้ำครับ อากาศเสียงนกเนาะครับ ครับ นี่นะครับมื้อนี้ครับมากินหอยนางรมตัวใหญ่ๆเนาะครับ <laughs> กิน อยู่อยู่เรือน อยู่เรือน นะครับ เฮ็ดเวียกแล้วช่วง บ่ายๆเที่ยงๆ ครับ มื้อนี้ก็ผู้บ่าวเฒ่า ในรายการแนวแซ่บ channel เนาะครับก็ขอ ฝากนี่นะครับคลิปหอยนางรมเนาะครับหอยนางรม ครับ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อถ้าผู้บ่าวเฒ่าเฮ็ดคลิปๆต่อไปนะครับ ครับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ